ฝันแค่ไหน จะไปให้ถึง สักวันหนึ่งฉันต้องทำให้ได้
คนที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของการประกวดในวันนี้นะครับ
หมายเลขศูนย์ สามเจ็ดครับ
ศูนย์สามเจ็ด
โฟนนะครับ นางสาวชลกาญจน์ พวงน้อยครับ
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อโฟนค่ะ ชลกาญจน์ พวงน้อยค่ะ อายุ ยี่สิบ ปีค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นปีที่ สาม ค่ะ ที่มสว ค่ะ วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม เอกภาพยนตร์และสื่อดิจิตอลสาขาการแสดงและกำกับการแสดงผ่านสื่อค่ะ อยากที่จะแบบเข้ามาหาโอกาสอะค่ะ เพราะว่าตัวเองก็เรียนด้านการแสดงใช่ไหมคะ ก็เลยอยากจะใช้ความสามารถที่เรามีเนี่ยมาพัฒนาต่อไปด้วยค่ะ
ฉันอาจจะตามคุณไปทุกที่ ฉันอาจจะตามไปยุ่งกับเมียน้อยของคุณ
ได้เบอร์ สามสิบเจ็ด ค่ะ เพื่อนที่เขาเล่นไปก่อนก็เข้าไปบอก โอ๊ยกรรมการโหดมากเลยอ่ะ เขาคอมเมนต์กันเลยนะอะไรเงี้ย คือผมก็โอ๊ยจริงเหรออะไรเงี้ยค่ะ
น้องโฟนได้ถ่ายทอดให้ทั้งคณะกรรมการฟังแล้วก็เข้าใจโจทย์ในการแสดงดีนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถ่ายทอดได้ดีทีเดียวครับ
ตื่นเต้นก็แบบเหมือนเราจริงๆเราแอบแอบลืมบทด้วยแหละ แต่ว่าอย่างที่พี่เขาบอกค่ะก่อนขึ้นเวทีเขาบอกว่าถ้าลืมบทเราก็เล่นไปเลยไม่มีใครรู้หรอกว่าเราผิดเราถูกก็เราก็เล่นไปเต็มที่ค่ะ ก็เล่นไปสิ่งสำคัญเลยก็คือโฟนคิดว่า โฟนจะคิดว่าทุกๆครั้งที่โฟนจะทำอะไรอ่ะนี่คือโอกาสสุดท้ายของเราโฟนจะคิดแบบนี้ค่ะแล้วสิ่งที่เราทำออกมามันจะเต็มที่อะค่ะมันจะไม่มีการกักมันจะไม่มีการ กลัวใดๆทั้งสิ้นนะคะอาจจะมีประหม่าบ้างแต่คนรู้สึกว่า เราต้องทำให้ได้ค่ะ
ฉันคงจะตบนางผู้หญิงไร้ยางอายคนนั้นให้คว่ำไปต่อหน้าต่อตาใครต่อมากมาย เขาจะได้รู้ ว่าผู้หญิงคนนั้นไม่มีแม้แต่ยางบนหน้า
อย่างน้อยเราได้รู้ว่าเราทำให้ดีที่สุดแล้ว เราก็ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังว่าเฮ้ยทำไมวันนั้นเราไม่ทำแบบนี้ทำไมไม่ทำแบบนี้มันจะไม่เกิดสิ่งนี้ขึ้นนะคะ
แค่ไหน จะไปให้ถึง สักวันหนึ่งฉันต้องทำให้ได้ เป็นดาวดวงน้อยบนฟ้าฟ้าไกล ส่องแสงไฟ